นิยายรักโรแมนติกแฟนตาซี เรื่องหุ่นยนต์ที่รัก ตอนที่10 การจากลาที่แสนเจ็บปวด หมอดิเรกใช้มือขวาถือปืนจี้ริลดาเอาไว้ มือซ้ายล็อกคอเธอจากทางด้านหลัง แล้วลากเธอไปตามทางเดินหลังคฤหาสน์เพื่อจะหลบหนี เพราะหมอดิเรกรู้ดีว่าไม่อาจต่อกรกับเครื่องจักรสังหาร พลังทำลายล้างสูงแบบอเคทูได้อีกเขาและเจมส์ประเมินอเคทูต่ำไป เพราะเข้าใจว่าอเคทูเป็นเพียงหุ่นยนต์เสมือนมนุษย์ที่เป็นผู้ช่วยในงานโครงการทั่วไปเท่านั้น ไม่รู้มาก่อนว่าเมคินจะป้อนโปรแกรมสงครามและทำลายล้างสูงให้อเคทูด้วย วินาทีนี้เขาต้องหนีเอาตัวรอดก่อน และอีกนิดเดียวจะถึงประตูทางออกคฤหาสน์ทางด้านหลังแล้ว ส่งตัวคุณลีลดามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ หมอดิเรกเสียงตวาดห้าวดังก้องมาจากทางด้านหลังทำให้หมอดิเรกหยุดกึกและหันขวับไปยังเสียงนั้นอเคทูหมอดิเรกอุทานส่งเธอมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงของเขาเข้มขึ้น เขาปิดโหมดล่องหนและปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าหมอดิเรก ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงระยิบระยับ เขาก้าวเข้าใกล้หมอดิเรกทีละก้าวทีละก้าวจนหมอดิเรกมีท่าทีลนลาน เพราะความกลัวและความรู้สึกกดดันจากอเคทูหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นนะ ไม่งั้นฉันยิงผู้หญิงของแกแน่ คำขู่ของหมอดิเรกทำให้อเคทูต้องหยุดชะงัก อย่านะหมอ มันไม่คุ้มหรอก ฉันอยากให้หมอคิดให้ดีก่อนที่จะทำอะไรลงไป อเคทูกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง แกต่างหากที่กดดันฉัน แกต่างหากที่ต้องคิดให้ดี แกต่างหากที่ต้องหยุดไอ้หุ่นกระป๋อง หมอดิเรกพูดขู่ แต่อเคทูจับความรู้สึกได้ว่าหมอแค่ขู่และมีอาการหวาดกลัวกับวิตกกังวล แต่นั่นมันทำให้เขากังวลใจ เพราะหมอดิเรกมีปืนที่กำลังจ่ออยู่ด้านหลังของหญิงสาวที่ตนรัก ครั้นเขาจะปล่อยคลื่นพลังงานไฟฟ้าทำลายล้าง ก็จะทำให้ลีลดาต้องถูกคลื่นกระแสไฟฟ้าจนได้รับบาดเจ็บไปด้วย ครั้งนี้เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากต่อการตัดสินใจมาก เขาพินิจพิเคราะห์สถานการณ์ดูแล้ว เขาเป็นรองหมอดิเรกอยู่มาก ด้วยมีชีวิตของหญิงผู้เป็นที่รักเป็นเดิมพัน วางปืนลงหมอดิเรกแล้วผมจะปล่อยคุณไป อเคทูใช้น้ำเย็นเข้าลูบเพื่อหว่านล้อมหมอดิเรกไม่ให้ลนลานจนขาดสติและอาจวู่วามเผลอทำอะไรโดยไม่ยั้งคิดและเพื่อความปลอดภัยของลีลดา อย่าทำแบบนี้เลยค่ะคุณอา พอเถอะลีลดาวิงวอน หยุดเลย พวกแกไม่ต้องพูด อย่ามากดดันฉัน หมอดิเรกลนลาน และมีอาการสติแตกอย่างเห็นได้ชัดลีลดากลัวจนร้องไห้ออกมา ภาพลีลดาที่กำลังร้องไห้ทำให้อเคทูตระหนักถึงความสำคัญของเธอในชีวิตมากขึ้น เขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธออีกต่อไป ความรักที่เขามีให้เธอจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อน ให้เขาทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ อเคทูมีท่าทีอ่อนลง ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าประกาย คุณต้องการอะไรหมอดิเรกขอเพียงแค่คุณปล่อยลีลดามาให้ผม อเคทูพยายามหว่านล้อม ไอ้หุ่นบ้า เชื่อก็โง่นะสิ ฉันไม่ยอมง่ายๆหรอก หมอดิเรกยังคงแข็งกร้าว ไม่ยอมท่าเดียว ไอ้ดิเรก เสียงตะโกนเรียกด้วยเสียงอันดังกร้าวทำให้หมอดิเรกหันไปมอง ไอ้เมคิน คุณเมคินปรากฏตัวขึ้นจากทางด้านหลังของอเคทูและจ้องเขม็งไปที่หมอดิเรกเพื่อนรักที่ตอนนี้เป็นเพียงอดีต เป็นเพียงเพื่อนเก่าที่เคยรู้จักไปเสียแล้ว แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจปล่อยลูกสาวฉันมาได้แล้วไอ้เพื่อนชั่ว คุณเมคินเสียงกร้าว ไอ้ดิเรกทำไมแกถึงทำแบบนี้กับฉัน กับลูกสาวฉัน กับเมียฉัน กับครอบครัวฉัน และทรยศกับองค์กรอีก คุณเมคินยิงคำถามรัวๆด้วยความอัดอั้นและโกรธแค้น หมอดิเรกกลับหัวเราะเยาะทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะเงินไง และก็อำนาจไงไอ้เมคิน คุณเมคินได้ยินดังนั้นก็ยิ่งโกรธก้าวเข้าไปใกล้หมอดิเรก แกคิดว่าเงินและอำนาจจะซื้อทุกอย่างได้งั้นเหรอ แกทรยศเพื่อน แกทรยศองค์กรที่เราสร้างมันมากับมือ เรางั้นเหรอ แกพูดว่าเรางั้นเหรอไอ้เมคิน อย่ามาทำเป็นใสซื่อเลย แกรู้อยู่แก่ใจว่าในวงการนี้ไม่มีใครไว้ใจได้ ทุกคนก็ทำเพื่อเงินกันทั้งนั้น คุณเมคินกำหมัดแน่น แกมันเลว ฉันผิดเองที่หลงไว้ใจแกมากเกินไป คุณเมคินเสียงกร้าวด้วยความโกรธแค้น พลางเดินปรี่อย่างลืมตัวเข้าไปหาหมอดิเรกที่กำลังยืนเอาปืนจ่อร่างกายของลีลาดาเอาไว้ ทันใดนั้นเอง เสียงปืนดังปังขึ้นหนึ่งนัด ร่างบางของลีลาดาทรุดฮวบลงกับพื้นทันที เลือดแดงฉานไหลนอง นอนหายใจรวยริน หมอดิเรกสติแตกจนลนลานทำอะไรไม่ถูก ทำท่าจะวิ่งหนี แต่หมอยังไม่ทันจะได้ก้าวออกไปจากก้าวแรกด้วยซ้ำอาเคทูเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ดวงตาสีฟ้าของเขาจ้องมองไปที่หมอดิเรกด้วยสายตาที่เย็นชา มือของเขายื่นไปคว้าปืนพลังงานกลที่ซ่อนอยู่ด้านหลัง และไม่รอช้าที่จะเหนี่ยวไกไม่มีเสียงปืนของอาเคทูแต่กระสุนพลังงานของเขาได้พุ่งตรงไปยังศีรษะของหมอดิเรกอย่างเงียบเชียบ มันสมองของเขาถูกทำลายในทันที ร่างของหมอดิเรกทรุดไปกองลงกับพื้น เลือดไหลอาบใบหน้าบิดเบี้ยวแสดงถึงความเจ็บปวดและความหวาดกลัวในวินาทีสุดท้ายของชีวิต จากนั้นเขาก็สิ้นลมหายใจ เมคินที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่ข้างๆ ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอเคทูรีบวิ่งไปช้อนร่างบอบบางที่นอนจมกองเลือดหายใจรวยรินเอามาไว้ในอ้อมแขน สายตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงหม่นแสดงถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง คุณรินลดา ผมขอโทษที่ปกป้องคุณไม่ได้ เขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือ พลางกอดร่างของเธอไว้แน่นอเคทูอย่าโทษตัวเองเลย มันเป็นเพียงอุบัติเหตุ รินลดาพูดเสียงแผ่วเบาเหมือนจะขาดใจ พลางยกมือขึ้นมาเสยผมให้เขาที่ตกมาปรกใบหน้า ผมรักคุณรินลดา ได้โปรดอย่าจากผมไป อเคทูจ้องมองแววตาที่ริบหรี่ของหญิงที่ตนรัก มันทำให้หัวใจที่เป็นเหล็กของหุ่นยนต์กลับแทบแหลกสลาย แววตาที่เคยส่องประกายด้วยปัญญาและความแข็งแกร่งกลับมืดมัวลง ดวงตาที่เคยมีประกายสีฟ้าที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของพลังงาน ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความเจ็บปวดรวดร้าว เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการจากลามันจะเจ็บปวดถึงเพียงนี้ นี่มนุษย์ต้องทนเผชิญกับการจากลาแบบนี้ได้อย่างไร ฉันก็รักนายอเคทู แสงไฟริบหรี่ริมกำแพงรั้วของคฤหาสน์หรูสาดส่องลงมาบนใบหน้าซีดเซียวของลีลาดา มือบางที่เคยสัมผัสใบหน้าของอเคทูอย่างอ่อนโยน ค่อยๆหลุดถอยลงมา ดวงตาของเธอปิดลงอย่างช้าๆ ใบหน้าที่เคยเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้กลับซีดเซียวและไร้ชีวิตชีวา ร่างกายที่เคยอบอุ่นค่อยๆเย็นลงเรื่อยๆ อเคทูยังคงกอดร่างของลีลาดาไว้แน่น ดวงตาสีแดงหม่นของเขาเบิกกว้าง มองไปที่ใบหน้าของเธอด้วยความเจ็บปวด หัวใจที่ทำจากโลหะ เหมือนจะแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ในขณะนี้เขาไม่สามารถยอมรับความจริงได้ว่าลีลาดาได้จากไปแล้ว เสียงร้องไห้ดังขึ้นอย่างแผ่วเบาจากทางด้านหลัง คุณเมคินผู้เป็นพ่อคลานเข้ามาอย่างช้าๆด้วยสีหน้าที่เศร้าโศกสุดจะบรรยายใบหน้าของคุณเมคินตอนนี้ซีดเซียวและเต็มไปด้วยน้ำตาเขาคลานมาหยุดอยู่ข้างๆร่างของลูกสาวเขาซบหน้าลงกับพื้นแล้วร้องไห้อย่างน่าเวทนาลูกเอ๋ยพ่อขอโทษพ่อทำให้ลูกต้องตายพ่อขอโทษคุณเมคินร้องไห้จนตัวสั่นเทาด้วยความเสียใจเขาพยายามที่จะปลุกลูกสาวให้ตื่นแต่ก็รู้ดีว่าทุกอย่างสายเกินไปเสียแล้วเสียงร้องไห้ของคุณเมคินดังสะท้อนเข้าไปในการรับรู้ของอาเคทูอาเคทูมองดูคุณเมคินด้วยความสงสารเขาเข้าใจถึงความรู้สึกเจ็บปวดของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีบรรยากาศในตอนนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียงลมพัดผ่านใบไม้ราวกับเป็นการร้องไห้ตามรอยของการจากไปของลิลดาดวงดาวบนท้องฟ้าส่องแสงลงมาอย่างอ่อนโยนราวกับกำลังปลอบโยนทุกคนที่กำลังเผชิญกับความสูญเสียอย่างไม่มีวันเรียกกลับคืนมาได้เลยเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้โปรดติดตามตอนต่อไปและฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ